เรื่องของเรื่องอะ อากาศมันร้อน ก็เลยไม่รู้จะรีวิวอะไร ก็เลยสั่งตัวนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร เปิดเลยนะ มันคือที่เปิดขวด แต่ก็นึกไม่ออกว่ามันจะเปิดขวดได้แบบไหน ก็เลยไปร้านสะดวกซื้อมา มันจะเปิดขวดได้แบบไหน นึกไม่ออกเลยว่าจะรีวิวกับขวดแบบไหน นึกไม่ค่อยออก นึกออกแต่อันเนี้ย เป็นคนไม่ใช่คนขี้เมานะ ไม่ขี้เหล้าเมายา แต่ว่านึกไม่ออกเลยเนี่ย นึกได้แต่อันเนี้ย แล้วก็อันนี้ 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 แต่ที่แน่ๆ มันน่าจะเปิดขวดนี้ได้ดีที่สุด